เอาอันนี้ก็ได้โพนี่ ไปเดี๋ยวให้น้อง โหดมาก นี่เอานี่เลยเอาแองเจิลไว้ข้างหลังไหมเนี่ยเอาติดกลางหลังเลยเอาปะ ถอดเสื้อเลย
แองเจิลด้วยเหรอ
น่ากลัวมากอ่ะ โอ้โห
นี่ครับ
โหดมาก โหดมาก เพื่อนมานั่งเฝ้าด้วย เรามาสัก ขอดูรอยสักเพื่อนหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหของคุณ แล้วดูของครูโหดมาก
เฮ้ย
ลูก เราเพื่อนลูกแบวมากนะเพื่อน อ้าวไป ขอดูข้างหลังหน่อยได้ไหมคะ เออเอามา เออวางไว้ป่ะ
ปุ๊บตรงนี้มันลึกนะตรงนี้ขาไม่ถึงนะ
อืม เออ โอเค ไปได้
โอ้โหนี่เขา โอ้โหไปแบบ โอเค เขาจัดทรงให้หน่อยนะ
จัดทรงผมหน่อย
เขาจัดทรงหน่อยเอาน้ำ
เสยเลย เสยเลย เออ
นี่เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ใจเย็นใจเย็นคนเรามันจะหล่อแล้วมันต้องมีแบบ
เบื้องหลัง เออ
ลำบากนิดนึงลำบากนิดนึงผมยาวไง
เออเออเออ
ผมยาว
อ่ะ อ่ะ
ถึงคอเลยเนี่ยเห็นป่ะ
อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
ลุงจันยืนยังถึงคอเลยนะ
ฮะ
คุณยืนถึงป่ะไม่ถึงไงคุณต้องต่อตรงนี้
ยังไม่เห็นรอยสักเลย แป๊บนึงนะ
โอ้โหดิน
โอ้โห เท่มาก
ถามว่าไหวไหม
ไม่ ไหวคุณพ่อคุณพ่อ
ไอ้เพ้งทำงานอยู่ครับ